สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม Time Stone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Black Clover M นะครับวันนี้ผมจะมาทำแนวทางการผ่านหอคอยผู้พิชิตชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับซึ่งมีเพื่อนหลายท่านนะครับขอกันเข้ามาในแฟนเพจเป็นอย่างมากครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะอย่างล้นหลามเลยโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับซึ่งทีมที่ผมจะใช้นะครับจะไม่ใช่แอสตาแดงหรือแอสตามืดแต่จะเป็นตัวจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นที่หนึ่งนะครับแล้วก็พร้อมสหายของเขาอีกสามท่านนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมันมีตู้แบบเลือกที่สามารถกำหนดตัวละครได้สองตัวนะครับเหลือตั้งแปดวันถ้าใครที่กำลังลังเลไว้สุ่มตัวไหนครับผมแนะนำนะครับถ้าอยากผ่านไปจนจบสามร้อยให้สุ่มรุ่นที่หนึ่งให้ได้นะครับ และการ์ดมันไม่จำเป็นนะครับเอาแค่ตัวละครมาก็พอครับได้ตัวละครยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมได้เลยครับว่าทีมจะมีหน้าตาแบบไหนและไอเทมยังไงกันบ้างไปดูเลยครับ นี่ก็คือโฉมหน้าของทีมที่ผ่านชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบ จนถึงชั้นหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับถึงมาชั้นนะครับก็จะมีวานเนซ่ามืดชาลอตแดงริวเขียวแล้วก็ จักรพรรดิเวทมนต์ลูเมเอลนะครับรุ่นที่หนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวไปดูไอเทมแล้วก็การ์ดกันเลยนะครับว่าใส่ยังไงกันบ้าง ทีละตัวเลยนะ
黒の暴牛の絆は絶対に断ち切らせない。
ไอเทมนะครับของวานเนซ่ามืดผมจะใส่ประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าของไม่เยอะนะครับก็คือใส่ประมาณนี้เลย เน้นเน้นประมาณนี้ให้เลือดเยอะๆไว้ก่อน ปลุกเวลให้เยอะไว้ก่อนครับเนี่ยใส่ตามนี้เลย การ์ดก็ใส่เป็นนี่ไม่ใช่การ์ดตัวมันเองด้วย อัพ skill ประสานเอาไว้เฉยๆเพื่อนๆจะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับอันนี้ผมเอาไว้เล่นๆครับ พรสวรรค์ก็ตามนี้เลยครับตามรูปเลย อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ ชาลอตแดง
戦場が我が伴侶だ。
ใส่เซตตามนี้ครับเซตตามนี้เลย การ์ดก็เป็นการ์ดของชาลอตเองนะครับ skill ก็อัพไว้แค่ skill นี้นะครับให้เยอะๆที่สุดครับ skill สองเน้น skill นี้เป็นหลักนะ พรสวรรค์ก็ตามนี้นะครับ สีเขียวสนับสนุน ใส่ speed สาม ตัวต่อไปนะครับ ริวเขียว
最高の一枚を描くぞ。
ใส่ไอเทมตามนี้ครับ นี่เลย เซตตามนี้นะ แล้วก็การ์ดมันถ้ามีเต็มก็ดีมากครับอัพ skill สองแล้วก็ skill ulti ให้เต็มครับนี่เลย พรสวรรค์ก็ตามนี้ครับ ตรงนี้นะครับถ้าไม่มีแบบผมใส่เป็น speed สามนะครับหรือ speed สองก็ได้แต่ถ้าใส่เป็น speed สองเพื่อนๆต้องปรับทุกตัวให้เป็น speed สองหมดเลยนะครับไม่นั้นมันจะตาม speed กันไม่ทัน อ่ะ ทีนี้ตัวสุดท้ายครับพระเอกของเราครับ รุ่นที่หนึ่งลูเมล
僕たちは別
ไอเทมผมใส่ตามนี้ครับ status ก็ประมาณนี้นะ ดูไว้ ประมาณนี้ประมาณนี้ การ์ดนะครับ การ์ดนี้ key สำคัญเลย ไม่จำเป็นต้องใส่การ์ดมันนะครับ ไปหาการ์ดเฟอร์โกตัวธรรมดามาใส่นะครับ ยิ่งดาวเยอะยิ่งดีครับผม เราจะเอาผลตรงนี้ ความเสียหายเพิ่มเติมที่ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพลังชีวิตเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือสูงกว่า หามานะครับ ส่วน skill up ให้เต็มให้หมดเลยครับ ถ้าแต้มไม่พอ เน้น skill สองกับ ulti เป็นหลักนะครับ อ่า พรสวรรค์ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละเม็ดนะ ถ้าใครไม่มี เอ ที เค กับ เอ็ม ที เค หรือเม็ดนี้ให้ใส่เป็นคีย์แดมนะครับ แทนอย่างเดียวหาคีย์แดมมาใส่เม็ดธรรมดา ป้องกันก็ใส่เป็น def speed ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ speed ไปนะครับ มี speed เท่าไหร่ต้องใส่ให้เท่ากันให้หมดทุกตัวนะครับ ย้ำนะครับ เท่ากันทุกตัว ไม่นั้น speed มันจะเรียงไม่พร้อมกัน ถ้าเรียงไม่พร้อมกันแล้วมันจะออกลำดับยาก ฉะนั้นต้องใส่ให้มันไล่เรียงกันครับ ลำดับการออก skill จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังง่ายๆนะครับ โอเค ลำดับการออก skill นะครับ วันนี้ทราบไปก่อน ชาร์ลอตหรือริวไปก่อนก็ได้ครับ แต่จะเรียง skill ตามนี้ มัน auto ได้นะครับ เนี่ย set skill ตามนี้ได้เลย เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนรอบแรกนะ แล้วก็หลังถัดไปผมจะ auto ยาวๆเลยนะ เพราะมันสามารถ auto ได้ยัน ร้อยสามสิบเก้าเลย โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ ทีละด่านอ่า อันนี้จะตีธรรมดาหรือกด skill สองก็ได้ครับ เล็งตัวที่น่ารำคาญที่สุดก็คือเนี่ยเหมือนตัวที่จะออกรอบก็น่าจะเป็นตัวนี้ อ่ะ เอา skill สองไปครับ
これなら、やっ。
บายบาย skill สองไปเลย ริว ulti นะครับ skill สองครับ เรียบร้อยครับ
お姉さんのお仕置きよ。
เรียบร้อยนะด่านแรก เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะ auto แล้วไปกันยาวๆเลยนะครับ โอเคนะ อ่ะ ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ไป
お姉さんのお仕置きよ。
เรียบร้อยอีกด่านนะครับ ต่อไปนะครับ ไปกันต่อ ร้อยสามสิบสองครับ ผมจะใช้ทีมนี้ตั้งแต่ ร้อยสามสิบ ถึง ร้อยสามสิบเก้า เลยนะ นี่ปล่อยออโต้ไปเลย ถ้าโดนแทรกเทิร์นหลังจากที่เราแปะ skill ครบสามตัวแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ
お姉さんのお仕置きよ。
เพราะถ้าเดี๋ยวรุ่นที่หนึ่งเข้าต่อยังไงก็ตายหมดยกตีแน่นอนครับ โอเคครับ ด่านต่อไปครับ ร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็ทีมเดิมเหมือนเดิม auto เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปกันต่อ
お姉さんのお仕置きよ。
เรียบร้อยครับ ชั้นต่อไปกันเลยครับ ร้อยสามสิบสี่ นะครับ ทีมเดิม ไป ยาวๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตรงนี้ทิ้งนะ จะได้ไม่ต้องกดหลายรอบ
お姉さんのお仕置きよ。
โอเคครับ ชั้นต่อไปกันเลย
お姉さんのお仕置きよ。
เรียบร้อยครับ ไปชั้นต่อไปกันเลยนะ ชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบหกก็ทีมเดิมครับ หลายคนคงสงสัยครับว่าถ้าผมไม่มีตัวพวกนี้เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้แค่ตัวเดียวครับ นั่นก็คือวานเนซ่ามืดออก เปลี่ยนเป็นวิลเลียม ได้ครับ แต่ว่าให้ดีนะครับ ควรมีวานเนซ่ามืดนะครับ เพราะว่าถ้ามีวานเนซ่ามืดปุ๊บ turn แรกเริ่มมา มันจะใบ้ skill ของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ฝั่งตรงข้ามมันทำได้แค่ตีธรรมดา มันจะลดอัตราการตายของฝั่งเราได้มากยิ่งขึ้นครับ อ่ะ พอเข้าใจนะ ทำไมถึงต้องเป็นวานเนซ่ามืดนะครับ โอเค ไป หนึ่งร้อยสามสิบหก กันต่อเลย
お姉さんのお仕置きよ。
ใครลังเลว่าจะสุ่มรุ่นที่หนึ่งไหมนะครับ ผมบอกเลยของโคตรดี สุ่มไว้ ยาวๆครับ ยันจบสามร้อยผมบอกเลย ของมันต้องมีทีมเนี้ย ชั้นต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครับ
お姉さんのお仕置きよ。
เรียบร้อยครับ ชั้นต่อไปกันเลยนะ ชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับ เหมือนเดิม ไป ลุย
お姉さんのお仕置きよ。
เรียบร้อยนะครับ ชั้นต่อไป ชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับ ก็ทีมเดิมเหมือนกัน
お姉さんのお仕置きよ。
เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Time Stone นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันครับ